เอามีมีใครที่ได้คิวแล้วครับผม เดี๋ยวผมเอาเอาออเดอร์ข้างหลังให้นะครับ ทีนี้ไม่ไม่ต้องจัดคิวแล้วนะไม่ต้อง
นี่เดี๋ยวสวัสดี FC ทุกคนนะครับ วันนี้บ่าวนิพลบ่าย FC มาอัปเดตนะผมกับร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับทุกคน เปิดร้านปุ๊บ ร้านแตกปั๊บเลยนะครับ
ไปเลือกเลือกก่อนได้เลือกการ
วันนี้ทุเรียน มีไม่พอให้ลูกค้าเลยนะครับผมตั้งหลังก็ติดออเดอร์นะครับผม
พอกันไหม
ออเดอร์ลูกค้าเขาสั่งจองไว้นะครับผม สำหรับลูกค้าหน้าร้านก็เยอะนะทุกคน วันนี้กับอีกหนึ่งวันนะผมที่บ่าวนิพลมาอัปเดตนะครับผม
นี่กรอบหวานครับ
ร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับผม
ลองลองกดดู
พูใหญ่ๆจุกๆเลยนะครับ
กัดทานได้เป็น พรุ่งนี้ทานได้ครับ
แน่นอน
นี่แกะไหมครับ แกะก็ได้ไม่แกะก็ได้ครับ
กรีดไว้ดิจ้ากรีดไว้
แต่ถ้าอย่าอย่า
จีด
ดีกว่า
เอาไว้ในตู้เย็นก็พอ โอเค ลูกนี้สี่โลสาม
ทุเรียนทอง สำหรับออเดอร์หลังบ้านนะผมสั่งเข้าไปที่เพจร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะผม เพจจริงครับผมมีคนติดตามสองแสนกว่าคนนะครับ ดูให้ดีนะครับโอนบัญชีเดียวนะครับ พูใหญ่จุกๆแน่นอน
ครับทานวันนี้ได้เลย มีสามโลหก
กูนี้ไม่สวยเลยนะคะเปลี่ยนให้นะคะ นะคะเปลี่ยนให้นะ
หอม
ได้ ก็ทางร้านก็มีมีแพ็คแค่แค่แบบนี้ให้ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ ซีลให้สองสามรอบนะครับผม
นี่นะคะลูกค้า
อืม
เราต้องเอาข้างๆไป
ลูกค้าลูกค้าบอกอยู่ไหนเจ๊พยายามที่พอลูกค้า
ต้องเอาแบบนี้
ทุเรียนสิพอบ่เนี่ยทีครับ
ก็ล่ะ
ประมาณนี้ใหม่
พูดล่ะ
แล้วนะคะ
ทุกหมด หมดลูกค้า แต่นี่มันจะสุกไปนะครับถ้าจะซีลไปแบบนี้มันจะอบ
ทำไมยังไม่สุดอ่ะ
ประมาณสองชั่วโมงมันก็อบแล้ว
อันนี้อันนี้ชั่งแล้วจะไม่ตาปอกเลยนะคะ
แบบนั้นสุกครับผมสุก ที่เหลือตอนนี้หนึ่ง สองสี่หกเหลือหกลูกครับผม ไม่อันนี้อันนี้ อันนี้ยังอันนี้สุก
ขอบคุณค่ะ
ใช่อันนี้สุกพร้อมทาน ต้องปิดโทรศัพท์ก่อน
มามา
เป็นแบงค์อะไรลูกกรุงเทพเหรอ
เอาเอาเอาไหม
เออแปลกว่ะทำไมมันสแกนมันก็ขึ้นมาพี่ดอก พิมพ์ถูกก็ได้ไม่เป็นไร อันนี้ปอกเลยนะพ่อค้าไม่ต้องชั่งแล้วนะ
ได้นะ อันนี้จ่าย
พี่คะสองร้อยแปดสิบนี่เนื้อหรือว่า
จ่าย
ชั่งทั้งลูกจ้ะ
ทั้งลูก
ทั้งทั้งลูก
ทั้งลูก อันนี้คือปอกเลยนะคะ
ของเลยครับผมสองลูกของลูกค้า
จ้ะ
จ่ายจ่ายได้ยัง
จ่ายแล้วสองสาม
สองสามสองสี่
ค่ะ
ลูกค้าจ่ายตังค์สดหรือสลิปครับผม
จะรีบค่ะ
สลิปขอดูอีกทีนึงครับ
สองสามสองสี่บ้าง
เข้าแล้วจ้า
อ่าโอเคครับเข้าแล้วครับขอโทษด้วยนะครับ
โอ
อันนี้สาม้โลสามครับผม
สีทองเลยพี่บ่าวหมอนทองแท้หมอนทองแท้เปลือกก็ทองเนื้อก็ทอง
ครับ หมอนทอง ทุเรียนทอง
เดี๋ยวคนขายนี่แหละยังไม่ทองเออคุยอยู่ขนาด
อ่าโอเค
เอาถุงมาห่อลูกค้าห่อลูกเล็กห่อกับแม่เร็วๆลูกค้าจะได้ไม่รอนาน
หกจุดเก้า
ไม่รอนะ
นะ หกเก้าสามสองครับลูกค้า ลูกหนึ่ง เก้าสามสองเข้ายัง
เรื่องไปส่งพัสดุลูกค้าลูกนึง ก่อนห้าโมง ประมาณสี่โมง
ครับสองลูกนี้ปีนแบบนี้สามรอบ โอเค ของเท่าไหร่อ่ะ ของลูกนั้นเท่าไหร่ของลูกค้าสี่โลสามหนึ่งพันสองร้อย
โอ้
สี่บาทครับผม หนึ่งสองศูนย์สองครับผมหนึ่งสองศูนย์สอง ของลูกค้า ท่านใดที่ยังไม่ได้คิวทุเรียนหมดแล้วนะครับผม
เหรอ
ครับครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
ทุเรียนหมดเหรอพ่อค้า
หมดไว
ครับผมหมดครับผม
โอ้ แล้วแต่เป็นไม่เหลืออะไรเลยตายแล้วค่ะ เออกี่ครั้งเลยมันสาร
หมดครับยายหมดครับ
เชิญเชิญจ้าใช่สองถุงนะสองถุงนะลูกค้า
สองถุงได้แล้วครับ
อ๋อได้แล้วเนาะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ
อันนี้ลูกค้ามาเจอกล้อง มีกล้อง
ทำลุงหรือยังอันนี้ทำแบบไหน
อ่ามีสองลูกมีสามแล้ว
เดี๋ยวอ๋อไม่ใช่ลูกนี้ใช่ไหม
ลูกนี้กรอบไปแล้ว ขอบคุณครับกำลังแกะอยู่นี่ของป๋านะครับแกะอยู่
สวยค่ะสวย
ได้ครับ แต่แต่ได้ครับลูกค้าแต่สุกไม่ได้แต่แต่เลย เขาเป็นเนื้อสุกครับผม นี่เนื้อห่ามได้มาน้อยเลยเอาเนื้อสุกรวมรวมมาแต่เนื้อสุกมีคนมีคนเอาเยอะครับ เอาสองใบนี้นะครับ นี่สามโลสาม เข้ากันหมดเลยใช่ไหมครับ
เหลือง
เออแล้วแต่แพ็คค่ะลูกค้า ลูกค้าสนใจแพ็คไหน
ลูกค้าแต่ละคนก็กินเนื้อทุเรียนไม่เหมือนกันนะครับ บางคนกินกรอบบางคนกินสุก
ไปไหนคะไปไหนจ้าพี่ไรเดอร์สุดหล่อไปไหนเจ้าคะ แสนแสบแสนแสบ พี่ไรแม่มาแล้วแสนแสบเร็ว โอ้นู่นน่ะมินบุรีนู่นเหรอบึงกลุ่มนู่นเหรอ
อ๋อ
ขับรถดีๆนะจ๊ะ
ครับมินบุรี สวยครับ สีเหลืองเลย
สี่สี่ครับของลูกค้า
ลูกประมาณ
ลืมแล้วลูกไหน ลูกนี้กับลูกนี้เนาะลูกค้ายังไง สองศูนย์สี่สี่ถูกต้องครับ
สั่งให้แม่ด้วยลูกหนึ่ง
คุณค่ะลูกค้า
เรียบร้อยขอบคุณครับ
เขาสั่งให้แม่
บอกเลยนะ
อันนี้
บอกแล้วนะ
ครับครับ
โอ้โห
โอนโอนยอดแล้วสองลูกนี้ซีนไปนะครับ
อันนี้ซีนซีนสองรอบ ลูกค้าบอก
สวยจ้า
ขีดไปนะครับผม
นี่ให้สุดๆ
เป็นสองลูกนี้ครับลูกค้า
กิโลนะลูกค้าทำไมดูเบาๆลูกนี้ สามโลครึ่งได้ไหม
ไม่แน่ใจ
แต่อย่างเดียวพ่อค้าบอก
ต้องต้องแจ้งไว้ก่อนนะตรงตรงนี้ตรงนี้มันเป็นรอยช้ำนะ ไม่อันนี้คือแนะนำให้ให้ทางร้านแกะให้ จะได้เช็คแล้วก็เปลี่ยนลูกใหม่หรือว่าแคนเซิลดูลูกใหม่ นะครับ
นี่
ต้องแจ้ง นี่สามโลเจ็ดครับของลูกค้า
จะใช้น้ำมันก็ซื้อมาใกล้ๆพวกมันอ่ะ เจ๊เป็นเจ้าบินอยู่ไกลๆก็เป็นห่วง นานๆมือกล้องจะได้มา
หนึ่งศูนย์สามหกครับของลูกค้า
<laughs>
หมดแล้วนะครับบอก
ถ้าได้อยู่ผู้เดียว
ว่า
ลูกหมดแล้วครับ
มือกล้องแอดมินน้องแอดมินก็รอรับออเดอร์
รัตนา
หลังบ้านอย่างเดียวครับผม เดี๋ยวก็คอยรับออเดอร์ทีละบ้านไปนะครับผม
ใช่ ที่มันจะเข้าเครื่องมันจะถือเยอะไปไหมเอาเป็นรวมกล่องใหญ่ก็ได้ถ้าอย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยวหนูเอาไปแช่ตู้ก็ได้ค่ะ
หนึ่งศูนย์สามหก
เพราะว่ามันต้องถือขึ้นเครื่อง
ขึ้นเครื่อง
อ๋อ
ใช่
เขาจะให้ขึ้นหรือเปล่า
ให้คืนอยู่ค่ะ มันอยู่แค่ในประเทศเราไม่ได้ต่างประเทศ
อ๋อเหรอ
อ๋อครับผม
กินแล้วก็ กินหลายๆรอบแล้วก็
ไปจังหวัดไหนครับเนี่ย
ขอนแก่น
โอ้ได้บินเลย
ขอนแก่นขอนแก่น บินขอนแก่นครับ
ขอนแก่นมีสนามบินเหรอพี่บ่าว
มีครับมีด้วยครับขอ้นแก่นขอนแก่น
เหรอโอ เป็นห่วงลูกค้าใจเต้นเลยกลัวถ้าเขาไม่ให้ขึ้นน่ะ
ทุเรียนทุเรียนเจ๊อ้อมได้บินแล้วนะ
อ๋อไม่ไม่หนูขึ้น
ครับ
เคยแล้ว
บ่อยอยู่ค่ะ
ขึ้นบ่อยอ๋อ
ใช่ไหม กินห้ารอบเลยลูกเดือนหนาเลย
ไปขอนแก่น เดี๋ยว
ทุเรียนก็สวยหลายลูกค้าโอ้ย
แต่
เดี๋ยวผู้โดยสารที่อยากกินน้ำนะไม่เป็นหยังดอกถ้าติดหน่อยรอบ <laughs> ครับผม
ทุเรียนสวยแล้วไปไม่ได้ดิโอ้โหแม่ค้านี่นั่งร้องไห้แทนเลยนะเนี่ย
ขอนแก่นขอนแก่น
โอ้ยไปทางขอนแก่นค่ะ บินไวเลยวันนี้
บิน
นั่งรถนะนั่งเครื่อง
นั่งเครื่องนั่งเครื่อง
สายการบินห้ามดูนะห้ามตรวจด้วยนะ
ห้ามตรวจ
ไม่ค่ะถือขึ้นเครื่องได้เลย แต่ว่าเราต้องซีลให้ดีค่ะ
อ๋อ อ๋อครับครับ
แต่ว่าบินต่างประเทศไม่ได้
อ๋อ
ใช้เวลานานอ่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
กลิ่นมันจะออก
ไม่ใช่ ไม่ไทยกับไม่ไทย ขอนแก่นถึงครึ่งชั่วโมง
เออวันหลังตาก็ขึ้นได้ดิ
ขอนแก่น
ไม่ใส่ไง
โอ้
โอ้สวยมากเลยลูกค้าเนาะ
สวยเหลืองพูใหญ่
พี่ทีมเอ่อพี่ดามกินแล้วใส่ถุงนาลูกค้าอีกทีหนึ่งนะลูก
ครับครับแก่ยาย เป็นอะไรมือยายเหรอ
มาเนี่ยนะลูกดูมือแม่ลูก
เรียบร้อย
หลบก่อนแล้วตา
แล้วก็มีปอกลูกไหนต่อไหมตา
มีครับมีคู่นี้มีคู่นี้ช่างแล้ว
ช่างยัง
จ่ายตังค์แล้ว
มันคืออะไร มันคืออะไร เปิดเปิดลุ้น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 ว้าวพี่ตา มันคืออะไรเขาเรียกอะไรเนี่ย
แกะก่อนแกะก่อนแกะก่อน
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวพูดชัดๆไม่มีใครว่า เขากลัวพูดเขากลัวพูดผิดอะไรอะไรมิมี่อะไรมิมี่
<laughs> ถูกใจ ครับผม
แต่ละขอขาดแต่ของกินทุเรียน
เออคน
เหลืออีกชาตินึงนะลูกค้า
แล้วรอรอ
คนพามาก็ไม่กินทุเรียนใช่ไหม
เจ๊
ไม่ทัน
พี่เขาเป็นต่างชาติเหรอ สวยจ้า
อันนี้ออกจะสุกพอดีทานนะครับเนื้อ เหลือง
แห้งดีเนาะลูกค้าเนาะ
ซุป
จ้ะ ความหมายลูกค้าก็ไปใส่กระเป๋าอีกทีนึงใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะใส่กล่องโฟม
อ๋อ ใส่กล่องโฟม แล้วก็หิ้วกล่องโฟมขึ้นไป
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ลูกค้ามาหิ้วทุเรียนไปแบบนี้เหรอมันน้องพี่แบบ
<laughs>
โอ้ใส่กล่องโฟมก็ดับกลิ่นไปอีกเนาะพี่บ่าวเนาะ
ครับใช่ครับ ปอกแป๊บเดียวครับ
สวัสดีค่ะ พี่ได้หรือยังคะ
ได้ได้ได้ครบแล้วครับ
ได้แล้ว
เอาออเดอร์ข้างหลังมาให้ลูกค้า
เดี๋ยวจะมาถึงงม
ไม่รู้แกโทรมาบอกคงมาแหละ บ่ายสองโมงไม่เกินเลย
ออเดอร์หลังบ้านก็สามารถทักแชทมาได้เลยนะครับผม
ยา มายันตะละอาผมเราดี
พิมพ์ชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์ให้ แอดมินเช็คให้ได้นะผมราคาค่าส่ง
ร้านทุเรียนเป็นลูกหมดแล้วนะครับวันนี้ แน่นครับผมแกะแกะแต่ข้างในออกมาแล้ว
พี่ก็มาด้วยกันสี่คนเหรอจ๊ะ
อะไรนะ
มีมีรอปอกอีกไหม
มีลูกนี้ของลูกค้า
อ๋อตาตาปอกพี่ก่อนเลยก็ได้
ท่านสุดท้าย
จ้ะ
มา แม่ลูกค้าก็หลั่งไหลมาเรื่อยๆเลยนะครับ
แกะใหม่แพ็คใหม่ สุกพร้อมทานนะครับ สวยมาก
ราคาอยู่ ตั้งหรือยังคะ
ไหน ช่างแล้วจ่ายตังค์แล้ว
ได้
รอเจ๊อ้อมแก่วันนี้แก่ช้า
หัวต้องกอกก็ได้ ว่าเยี่ยมกอกห้าสิบหน่วยแล้วเนาะ
โอ้โห
ดีอยู่
แก่ช้าลูกค้าโอนเร็วแล้วโอน
ลูกค้าโอนไว้ครับ
จ่ายตังค์แล้วยังไม่ได้ทุเรียนเลย
ร้านนี้บอกเลย
แน่นอนก็แก่ได
หยอกหยอกหยอก
้
เฮียหนวดใช้แรงหมดแล้ว
จะแรงใช้น้ำใส่เหรอ
ในส่วน
ขอบคุณนะคะลูกค้าขอบคุณค่ะ
สุกพร้อมทานกับกรอบนอกนุ่มใน ยายแก่
เรียบร้อยเอาครับคลิปนี้บานล้วนฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมแวะมาอุดหนุนครับผมร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อม ตลาดนัดเรือบินนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ไม่ถึง